พูดเลยเรื่องน้ำท่วม
เรื่องน้ำท่วมเหรอครับ พูดอะไรดีอ่ะ
ว่า จะลำบากแค่ไหนถ้าน้ำท่วมจะมีวิธีแก้เตรียมตัวยังไง
อ๋อ ผมเตรียมตัวไว้แล้วครับ
เห็นใจเตรียมตัวยังไง
ก็เตรียม ยกข้าวของขึ้นที่สูงครับ
อ๋อที่สูงนี่บ้านมีกี่ชั้นครับ
ชั้นเดียวครับ
ชั้น
ที่สูงก็บนหลังคา
อ๋อ
พูดเล่นนะครับ
ครับผม
มีบ้านสองชั้นครับไว้ชั้นสองครับ
สองชั้นครับ แล้วยกชั้นของข้างบนขึ้นข้างล่าง
แล้วเอาข้างบนมาลงข้างบนครับ
แล้วข้างล่างบนลงล่างละ
โอ้
ได้ไงต่อครับแล้วการเดินทางนะครับสะดวกไหมครับ
การเดินทางนะครับ ก็อาศัยรถขับ
แล้วห้องน้ำห้องท่าอะไรครับจะทำยังไงชั้นบนมีห้องน้ำไหมครับ
ส่วนตัวครับ มีครับ ก็ใช้ข้างบนครับข้างล่างไม่ต้องใช้ครับ
โอ้แล้วไฟฟ้านะครับถ้าเขาตัดไฟขึ้นมาทำไงครับ
ตัดไฟขึ้นมาแล้วก็ต่อไฟใหม่ครับ
ต่อไฟก็แสดงว่ามวยใช้เลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้นี่เอง ครับนี่คือชายไทยที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับภาวะน้ำท่วมในปัจจุบันนะครับก็ขอขอบคุณทางฐานะที่นี้ครับเดี๋ยวเราจะส่งภาพนี้ไปให้กับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับรับชมได้ในค่ำคืนนี้ครับ